สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่างรถแท็กซี่ กับแอป car นะครับ แอปวินแอป car ทั้งหลายนะครับที่รับผู้โดยสารนะครับ อันนี้เราไม่รวมส่วนที่ส่งอาหารนะ เพราะว่าเผอิญว่าผมไม่ได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งที่ แอป car เนี่ย เขามีปัญหากับผู้โดยสาร สุภาพสตรีท่านหนึ่งแล้วก็มีลูกด้วย เขาก็มีการขับรถกระโชกโฮกฮากแล้วมีการพูดจาไม่ดีนะครับ <coughs> ซึ่งเราจากที่ดูคลิปนี้ ผู้โดยสารก็ไม่ได้มีพฤติกรรม ก้าวร้าวอะไรนะครับ ก็เปรียบเทียบไม่ง่ายคือ รถแท็กซี่เนี่ยกว่าจะมาขับนะครับเขาก็จะต้องมีใบขับขี่สาธารณะ ซึ่งใบขับขี่สาธารณะใบนี้อันเนี้ย มันเป็นการ เป็นเปรียบเหมือน ใบประกอบวิชาชีพอะครับ ว่าคุณมีความสามารถเบื้องต้น ในการขับขี่รถควบคุมอารมณ์ได้ไหม เปิดไฟเลี้ยวไหมถูกกฎจราจรไหมมีความชำนาญเส้นทางในระดับหนึ่งไหมนะครับ <coughs> ซึ่งจะต่างกับแอป car หรือแอปวินทั้งหลายคือดูจากหมุดแล้วก็ปัก GPS ไปเอานะครับ ตรงนี้ มันแอป car กับแอปวินทั้งหลายเนี่ยจริงๆอ่ะส่วนตัวผมนะครับผมไม่ได้ต่อต้านแต่ผมอยากให้เขามีใบประกอบ ใบขับขี่สาธารณะครับซึ่งเปรียบเทียบเหมือนใบประกอบวิชาชีพ มันจะได้ ทราบว่าคนนี้มีความสามารถในการขับรถรับจ้างสาธารณะ ที่รับผิดชอบชีวิตคนไหม และอีกส่วนหนึ่งนะครับการจัดเก็บภาษีรัฐจะจัดเก็บยังไงนะครับ เพราะว่าแท็กซี่เนี่ยจะเสียภาษีประจำปี แพงกว่า รถส่วนบุคคลนะครับ และอีกอันหนึ่งคือรถแท็กซี่ จะมีประกันชั้น3ทุกคันขั้นต่ำนะครับประกันชั้น3ก็คือเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ย ประกันจะรับผิดชอบ ผู้โดยสารด้วย เวลาในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุมาเบี้ยประกันก็จะสูงกว่า รถส่วนบุคคลทั่วไปนะครับ หรือว่าในกรณีเช่น แอป car ทั้งหลายนะครับที่ไปวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยบางคันผมไม่มั่นใจนะ ว่าเขามีประกันชั้น1หรือประกันชั้น2ชั้น3ไหม แต่ ถ้าประกันเขารู้นะครับว่านำรถมาใช้ผิดประเภทเนี่ย เขาประกันเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่จ่ายนะครับเราก็ต้องไปใช้พรบจราจรพรบที่ทำพรบ พรบ อุบัติเหตุอะไรฮะ <coughs> ของในแต่อันนั้นไป ตรงนี้ก็เลยอยากจะมาพูดให้เห็นนะครับว่า กว่าคนขับแท็กซี่เนี่ยฮะเขาจะได้มาขับแท็กซี่เนี่ย เขาจะต้องสอบใบขับขี่สาธารณะต้องวัดนะว่าเขามีความสามารถไหมมีประวัติอาชญากรรมไหมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการโทรมันก็จะมีการร้องเรียนได้ 1584 นะครับ เป็นของขนส่ง เราก็สามารถร้องเรียนได้ เพราะถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนความผิดทางจริยธรรมอะครับ เราสามารถเรียกร้องความผิดทางจริยธรรมได้คำพูดคำจาพฤติกรรมนู่นนี่นั่น <coughs> ตรงเนี้ย ร้องผ่าน 1584 ได้ ส่วนแอปวินแอปคาร์เนี่ย ก็จะต้องไปร้องผ่านแอป ของบริษัทนั้นๆนะครับ โอเคยังอันนี้เล่าให้ฟังความแตกต่างถึงใบกับของแท็กซี่กับรถสาธารณะแอปทั้งหลายนะครับ ก็เดี๋ยว จะอธิบายการทำใบขับขี่สาธารณะ ในคลิปต่อๆไปนะครับ ว่ายุ่งยากแค่ไหน แล้วก็อ้อลืมไปอีกอันหนึ่ง รถแท็กซี่นะครับ การที่จะขับขี่เนี่ย นอกจากเรามีใบขับขี่สาธารณะแล้วเนี่ย เราจะต้อง รูดบัตรแสดงตนนะครับ ว่าใครเป็นผู้ขับขี่รถในขณะนั้น ซึ่ง <coughs> มันยืนยันชัดเจนนะครับ ว่าเจ้าของบัตรก็ต้องรับผิดชอบ ส่วนแอปคาร์แอปวินเนี่ย ก็ เห็นว่ามีการซื้อขาย username ก็คือคนทำแอปคนหนึ่ง คนขับอาจจะเป็นอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เราก็ <coughs> ตั้งข้อสังเกตนะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวยังไงเรื่องใบขับขี่สาธารณะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ